กรุ๊ป เอ หนองแวง FC โรงเรียนท่าศรีนคร รวมดาราฝั่งลาวและโรงเรียนรัตนบุรีครับ เพื่อนกรุ๊ป เอ ครับนะครับสายนี้นะครับ
ครับคู่ต่อไป คู่สุดท้ายนะครับของสนามสองนะครับข้าวมันไก่มาดามแดงมาดามแจงนะครับ มาดามแจงนะครับ
อืม เอาจบพร้อมกันเลยตัวนี้เนาะ
เจอกับ น้องอาร์ม หมูปิ้งรัตนบุรี
<laughs>
รวมเพื่อนรัตนะนะครับออกมาครับ ก็คู่ต่อไปไปถ่ายรูปเลยนะครับน้องอาร์ม ไปที่ด้านทิศตะวันออกเลยครับนะครับกับข้าวมันไก่กับมาดามแดงครับ มายังครับเชิญที่ถ่ายรูปนู่นเลยครับนะครับจะได้เสร็จไวๆนะครับ มาดาม มาดามแจงกับ น้องอาร์มหมูปิ้งนะครับ เชิญที่ด้านทิศตะวันออกเลยนะครับไปถ่ายรูปเลยนะครับเชิญนะครับ เอาละครับมาที่สนามครับจังหวะนี้ เอาละครับใครพลาดจังหวะนี้ถึงกับแพ้แน่นอนครับเอาละครับมา
สนามหนึ่งเสร็จก่อนเนาะ
เอามาลุยกันแล้วครับจังหวะนี้ขอซัดเต็มๆครับแม่
สนามหนึ่งน่าจะเสร็จก่อน
หมดเวลาการแข่งขันครับ
โอ้ พอดีพร้อมๆกัน
เสมอกันไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับระหว่างเอกรัตน์กับเด็กเลี้ยงแกะ
พร้อมๆกันพร้อมๆกัน
โอ้โห สุดมันทีเดียวครับ ครับเสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ระหว่างเด็กเลี้ยงแกะกับเอกรัตน์ครับขอโทษขอโพยกันครับ นะครับ คู่ต่อไปครับ ข้าวมันไก่ครับมาดามแจงนะครับกับน้องอาหมูปิ้งครับรัตนบุรีแล้วก็รวมเพื่อนรัตนะ
ส่วนสนามหนึ่งพรุ่งนี้ วี ไอ พี ล้วนๆครับภาคเช้านะครับ
ถ่ายรูปก่อน นะครับ
สนามที่หนึ่งครับ
นะครับ
สนามหนึ่งพรุ่งนี้นะครับ
ท้ายของแต่ละสนามครับ
นะครับภาคเช้าถึงเที่ยง วี ไอ พี ล้วนๆนะครับ นะครับ ช่องยางชุมนะครับ พบกับอบตยางสว่างคู่แรกคู่สองอบตเบิร์ดพบเพื่อนช่างโม่คู่สามทนายไว FC พบรัตนยนต์คู่สี่อบตเกครับนะครับหรือว่าบุญอารีนะครับ พบกับ วี ไอ พี เพียงเดือนคู่ห้าเพื่อนช่างโม่พบอบตยางสว่างคู่หกเวสบอยพบช่องยางชุมเราก็จะพักเที่ยงครับนะครับวันพรุ่งนี้สนามหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวน้องๆสนามสอง ยังไม่เตะนะครับเขาบอกเดี๋ยวเตะต่อคู่นี้นะครับจะลองใช้ไฟเขาบอก หรือว่ ไง
สำหรับ สนามที่สองนะครับก็จะเป็นรุ่น ยู สิบห้า นะครับหนองแวง FC พบรวมดาราฝั่งลาวครับวันพรุ่งนี้โรงเรียนท่าศรีนครพบโรงเรียนรัตนบุรีคอนหวันพบโรงเรียนดอนแร่ช่องยางชุมพบนาดีเอ นะครับเพื่อนรวมเพื่อนประดูแก้วพบเด็กเลี้ยงแกะนาดีบีพบเอกรัฐนะครับแล้วก็จะพักเที่ยงสำหรับสนามสองพรุ่งนี้นะครับ
มาดามแจงครับ นะครับมันจะได้ไม่มืดไงลูกเชิญเลยครับนะครับอีกห้านาทียังพอไหวอยู่ครับยังพอเห็นนะครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับตารางออกมาแล้วนะครับ วี ไอ พี ล้วนๆนะครับตั้งแต่เช้าถึงเที่ยง นะครับ พรุ่งนี้นะครับ คู่แรกช่องยางชุมเจอกับอบตยางสว่าง แล้วก็ วี ไอ พี เบิร์ดเจอกับเพื่อนช่างโมด นะครับคู่ที่สามทนายไหวเจอกับรัตนยศ นะครับอบตแกครับคู่ที่สี่วันพรุ่งนี้นะครับเจอกับ วี ไอ พี เพียงเมืองแล้วก็เพื่อนช่างโมดอบตยางสว่างแล้วก็เวทบอยยางชุม นะครับ มาเลยครับ อยู่ที่โค้ชนะครับถ้าจะตรวจก็บอกเลยนะครับนะฮะมันจะได้ ถ้าเตะแล้วตรวจแล้วจบ
คู่สุดท้ายคู่ปิดท้ายครับนะครับ
นะครับจะได้
เหลืองๆครับโรงเรียนรัตนบุรีครับสีเหลืองๆนะครับรวมดาราฝั่งลาวครับดำทิพแดงนะครับ
ไป นะครับคู่สุดท้ายของวันนี้สนามสองครับ มาดามแจงนะครับเจอกับรวมเพื่อนรัตนบุรี นะครับสิบห้าปีคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ
ย้านมันผมย้านมันออกมาบ่ดีนะก็เลย เออ บ่ แล้วอีกอย่างหนึ่งมัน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 อิหยังเกาะอิหยังเกาะเสื้อผ้าใส่มันก็บ่ย้านมันบ่มันมันบ่อันนั้นแหม เออ เอาอันนั้นที่เอาเอาดีบ่ผมว่าเอากฤษณาบ่โอเคกว่ามั้ง
นะครับเชิญเลยครับน้องๆลงสนามเลยครับ นี่คือมาดามแจงสีส้มนะครับ ส่วนรวมเพื่อนรัตนบุรีสีเขียวอ่อนนะครับกับดำแขนยาว นะครับ
คุณได้ดีๆกัน ผมอยากให้มันออกมาดีนะ
ครับ คู่สุดท้ายท้ายสุดของวันนี้ครับ สีส้มมาดามแจงครับข้าวผัดร้านข้าวมันไก่ มาดามแจงแล้วก็สีเขียวอ่อนขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆครับ คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับ
ใหญ่เสียซื้อเด็กปั่นบนต้นเรือสีเหลือง
เอาละครับ คู่สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดของวันนี้ มาดูที่ว่าใครจะเก็บชัยชนะได้ครับ
นั่นแหละผมอยากให้
มาดามแจงกับรวมเพื่อนรัตนบุรี
อย่างมันออกมาบ่ดี
ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับพรุ่งนี้ยังมีอีกนะครับกีฬาฟุตบอลตั้งแต่เช้ายันมืดเหมือนเดิมครับงาน กีฬา แล้วก็งานของดี รัตนบุรีครับงานกาชาดอำเภอรัตนบุรีเรานะครับยาวถึงวันที่สามนะครับ
มันมันมันบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยนะย้านมันออก
พี่น้องที่
งานบ่ดีเรื่องของเรื่อง
วันอาทิตย์วันหยุดพรุ่งนี้ไม่ได้ไปไหนมาดูกีฬามาเที่ยวงานของดีงานกาชาดรัตนบุรีเรานะครับวันพรุ่งนี้นะครับ
เออมันพอดีตอนนี้มันบ่ทันว่างนะก็เลยบ่ค่อยเลยบ่หารับปากนะ เออมันเลยบ่หารับปากเรื่องของเรื่องผมย้านงานมันออกมาบ่ดี
พรุ่งนี้สนามสองก็เริ่มจาก สิบห้า ปีนะครับ
ทาง
คู่แรกของวันเจอ
ทางอิหยังก็
รวมดาราฝั่งลาวโอ้
ผู้สาวมอต้นเขามีคนทางโรงพยาบาลบ่
มาไกลนะครับรัตภาพศรีนครเจอโรงเรียนรัตนบุรี ฟอร์มขวัญเจอดอนแรกนะครับยางชุม ยู สิบห้า เจอกับโรงเรียน อาร์ ดี เอ นะครับรวมเพื่อนประดูแก้วเจอกับเด็กเลี้ยงแกะแล้วก็
ผมบ่ผมบ่หารับ
โรงเรียน อาร์ ดี บี นะครับเจอกับเอกลักษณ์ช่วงเช้านะครับ สำหรับช่วงเช้าวันพรุ่งนี้
เขาหา
นะครับมีเตะกันยาวเหยียดอีกครับสิบกว่าคู่นะครับแล้วก็
สุดโตอีหลีจังค่อยว่า
มาดูที่สนามครับคู่สุดท้าย ทักทายโดยหมายเลขห้าของมาดามแจงปั่นสวยครับผู้รักษาประตูยังประกบไม่ได้ โอ้โหปั่นสวยทีเดียวครับมาดามแจงหมายเลขห้าครับสุปกรณ์ นะครับหมายเลขสี่ของรวมเพื่อน รัตนบุรีลากขึ้นมา มาที่ฝั่งขวาครับเอาละครับจ่ายบอลยาวๆสวยทีเดียวครับ ไปครับขึ้นมาปั๊มไม่ได้โดนเตะตัดกลับมา
นะครับอยู่ที่โรงเรียนรัตนบุรีครับ
เพื่อน
ว่าไงครับ
เปิด
จังหวะนี้ออกนะครับ
โดนส่งไป ทันไหม
ยังได้ทุ่มอยู่ครับโรงเรียนรัตนบุรี
ได้ครับ
เลือกทุ่มมาจังหวะนี้ติดโคกแดนกลาง
ครับ
ว่าไงครับ
รวมเพื่อน
จังหวะเป็นของรัตนบุรีเลือกให้มาสวยอ่ะครับจังหวะนี้อ่ะครับรัตนบุรีย้อนมาใหม่อ่ะครับจังหวะ ไปได้ครับ เดี๋ยวยังอยู่โดดแย่ออกมาเข้าขวาจังหวะนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับ ยิงสวยเลยครับแหม นะครับโรงเรียนรัตนบุรีครับ ยิงด้วยขวานะครับ น่าจะเป็นหมายเลขสองใช่ไหมครับเมื่อสักครู่ครับนะครับยกมือหน่อยครับใครยิงครับอ่าถูกต้อง นะครับ หมายเลขนะครับ
รวมเพื่อนรัตนะ
ปฏิภาณอินเอิบนะครับหมายเลขสองครับยิงด้วยขวานะครับเข้าสามเหลี่ยมนะครับ
เปิดไปที่
โรงเรียนรัตนบุรีนำก่อนหนึ่งศูนย์
แนวหลังครับ ไป
นะครับจังหวะนี้ว่าไงครับ
หมายเลขสิบครับเจ้า
โอ้ นะครับ นะครับระวังด้วยครับน้องๆครับนะครับระวังด้วยนะครับ
หมายเลข
จังหวะยิงเบียดกันมานะครับ
ไปครับมาดามแจงโดนกระแทกมาลูกนี้แม่ ผู้ตัดสินว่าไงครับให้เตะมุมนะครับ
นะครับผู้ตัดสินถามนักกีฬาก่อนนะครับ ว่ายังไงครับ
ทีเดียวครับเจ้าสุภกร
นะครับเจ็บ ลุกได้ไหมไหวไหม นะครับ
อ๋อได้ทุ่มนะครับ ไม่ใช่เตะมุมครับได้ทุ่ม มาดามแจงครับ
นะครับ
ทุ่มขึ้นมา
ท่านที่นะครับลงไปก็
ของรวมเพื่อน
พยายามใส่เสื้อสีให้มันต่างกันแล้ว
สวนทันไหมไม่ทันครับโอ้โห หมายเลขหกของมาดามแจงครับ เจ้าณัฐกรซัดลูกนี้ไปเต็มข้อครับ ออกหลังไป
ก็แบตเตอรี่ ถ้าหมดแล้วก็หมดเลยนะครับนะครับแบตเตอรี่หมด
พัฒนพงศ์หลอกสวยครับ รวมเพื่อนรัตนะออกทางฝั่งซ้ายนะครับเปิดกว้างๆไปครับจังหวะนี้เห็นเพื่อนวิ่งเปิดเลียนมาที่หมายเลขสี่ครับได้บอลออกมาตรงกลางโดนแทงมาหนึ่ง เอาละครับสวนไหมครับ ไอ้ฟาวครับไม่ได้เปรียบ ลูกนี้กรรมการให้เป็นลูกฟรีคิกของรวมเพื่อนรัตนะครับ
เอาจนแบตหมดเนาะเอาจนแบตหมด
เอาละครับได้
มืดมืดแล้วเลยหมดไฟบ่
ได้กดดันนะครับจังหวะนี้ ได้กดดันผู้เล่นของมาดามแจงครับ สายหนักๆนี่เป็นเรื่องเหมือนกันครับ หมายเลขหกครับ เจ้ายุทธนาพิมพ์ทองเอาแล้วครับซ้าย กดดันได้ไหมไง
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลย
นะครับ เอาซ้ายจังหวะนี้ว่าไงซ้ายซัดเลียดไปตรงประตูครับแม่ยังประกบไม่ได้ครับประตูของมาดามแจง หมายเลขหนึ่งครับเจ้าสุภโชค ออกทางฝั่งขวาเปิดย้อนเข้ามาที่หมายเลขหกครับ เอาละครับค่อยๆสายเปิดมาโดนบล็อกไม่ได้ยังเป็นบอลของเพื่อนรัตนะ อัดลูกนี้ว่าไงตะปบโอ้โหยัง หลุดออกข้างครับยังเซฟไม่ได้ครับผู้รักษาประตูของ มาดอนแจงครับเจ้าสุภโชค ยังไม่พลาดเอาละครับเพื่อนรวมเพื่อน ยังโดนผู้เล่นของมาดามแจงออกอีกแล้ว ยังเป็นเตะมุมครับ ของรวมเพื่อนรัตนะ เปิดมาแม่แต่ลูกนี้ยังไม่ออกครับเพื่อน เกี่ยวมาสวยยังบังไม่ได้ครับ เอาละครับเข้ามาเปิดออกทางฝั่งซ้ายครับโล่งๆยังไงเข้าซ้ายบังไม่ได้หมายเลขห้าโดนเกี่ยวทิ้งเข้าไปครับโดยหมายเลขสิบห้าของมาดามแจง เจ้าอลงกรครับช่วยไว้ เป็นลูกทุ่มของ รวมเพื่อนครับ รวมเข้ามาต้องแปรกันไปแล้วที่หมายเลขห้า อัดกลับมาหมายเลขเก้าชิงลูกนี้แม่ยังตรงมือผู้รักษาประตูครับ โอ้โหเกือบขึ้นนำเหมือนกันครับหมายเลขเก้า เจ้าพรเทพนะครับสามประตูเปิดมาโดนมาได้ยังมาติดที่หมายเลขเก้าพรเทพว่าไงเขาแม่บังได้สวยครับแม่ลูกนี้ ไม่ให้ครับกลางกลางก่อนเล่นได้หมายเลขห้ามาครับแปรเน้นๆไปเพื่อนจับไว้เข้าขวาเปิดมาโอ้โห มาสวยนี่สวยทีเดียวครับ มาดามแจงครับขึ้นนำแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ โอ้โหดูจังหวะเดียวครับแปรเน้นๆลูกนี้สวยงามทีเดียว ครับหมายเลขเก้าครับเจ้า พรเทพ ไม่ใช่นะครับของมาดามแจงครับหมายเลขเก้าขอโทษครับ บอลครับ นัทพลลูกนี้ เป็น รวมเพื่อนครับ รวมเพื่อนได้ฟรีคิก รวมเพื่อนได้เตะขึ้นมาครับ ฟรีคิกลูกนี้ไปครับขึ้นมาที่สามประตูก่อน แต่นิดๆกลับมา หมายเลขสิบครับรวมเพื่อนรัตนบุรีเจ้าธีรพลธีรพลปล่อยล่างไปเอาละครับขึ้นมาจังหวะนี้ได้ไหมแม่จับบอลกระชอกครับเอาละครับตัดได้บ้างแม่ไม่ได้ครับลูกนี้โดนปั๊ม ยังเป็นบอลของรวมเพื่อนรัตนะครับ ย้อนกลับไป ตกกลับมาครับ หมายเลขสี่ไปที่กองหลังครับหมายเลขสิบครับ ได้บอลครับ รวมเพื่อนว่าไงต่อมาอ้าวโดนตัดไม่ได้ครับลูกนี้ยังเป็นบอลของรวมเพื่อนอยู่ชุบมายังติดที่บังอีกทีหนึ่ง